มาดูเรื่องของแรงงานกันบ้างคุณผู้ชมคือตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแรงงานบริษัทอะไรต่างๆ ก็จะเป็นแรงงานประกันสังคมใช่ไหมก็จะมีสิทธิสวัสดิการอะไรต่างๆ
ครับ
แต่ทีนี้ในส่วนของแรงงานที่ทำงานบ้านล่ะ
อืม
คือผู้ที่ทำงานบ้านเนี่ยก็กลายเป็นว่านายจ้างก็เป็นคนจ่ายถูกไหมถ้าหากว่าไม่ได้ผ่านบริษัทจัดหางานอะไรต่างๆเนี่ยนายจ้างก็เป็นคนจ่ายเองเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้รับสวัสดิการอะไรเลยถูกไหมเงินเขาก็ไม่ได้ส่งเข้าประกันสังคมถ้าเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็ต้องจ่ายเองถ้าเป็นคนไทยคุณไม่ได้เข้าประกันสังคมคุณก็ยังมีสิทธิ์บัตรทองใช่ไหมแต่ว่าแรงงานที่ทำงานบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติซะด้วยสิถึงเขาจะเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายแต่มันไม่ได้มีสิทธิ์ช่วยในการรักษาพยาบาลอะไรตรงนี้นะครับวันนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานเขาก็เลยร่วมกับเครือข่ายองค์กรแรงงานจัดเสวนาระดมความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาไปแก้ไขกฎหมายคุ้มครองแรงงานทำงานบ้านเพื่อให้เขาเหล่านี้เข้าถึงสิทธิเท่าเทียมกับแรงงานประเภทอื่นๆครับ
ครับ บริษัท อ๋อ อืม อืม
ไปดูวันนี้ที่กระทรวงแรงงานเขาร่วมกับทางสสสนะครับแล้วก็เครือข่ายองค์กรแรงงาน 14 แห่งจัดเสวนาในหัวข้อกระทรวงแรงงานกับการแก้ไขกฎหมายคุ้มครองลูกจ้างทำงานบ้านสุขภาวะที่เท่าเทียมเนื่องในวันผู้ย้ายถิ่นสากลหรือว่า International Immigrants Day ประจำปี 2566 เขาตั้งใจจะนำเสนอนโยบายแล้วก็ขับเคลื่อนให้แรงงานข้ามชาติโดยเฉพาะแรงงานที่ทำงานบ้านเนี่ยได้เข้าถึงสิทธิการรักษาเท่าเทียมกับคนที่ประกอบอาชีพอื่น ทางด้านคุณศิรภพดวงสอดศรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานบอกว่าปัจจุบันเนี่ยตัวเลขแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้น สัดส่วนที่เป็นแรงงานทำงานบ้านเนี่ยมีมากถึง 300,000 กว่าคนนะ แรงงานทำงานบ้าน 300,000 กว่าคนนี้เป็นแรงงานข้ามชาติซะส่วนใหญ่ก็คือ 200,000 100,000 เนี่ยคือแรงงานชาวไทย และก็มีแรงงานกลุ่มชาติพันธุ์อีกกว่า 5,000 คน ตอนนี้ก็เลยมีความพยายามจากหลายหน่วยงานให้มีการเปลี่ยนแปลงกฎกระทรวงเพื่อจะคุ้มครองแรงงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานหญิงที่ทำงานบ้านเขาก็ควรจะได้รับสิทธิ์การคุ้มครองตามกฎหมายเช่นวันลาหลังคลอดหรือการเข้าสู่ประกันสังคมแล้วก็ควรจะมีเงินบำนาญชราภาพให้เขาด้วยลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูครับ
ดูแลแรงงานที่เกี่ยวข้องกับการทำงานบ้านนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเพราะว่า ในโลกใบนี้เนี่ย หลายล้านคนมากที่เป็นแรงงานที่ทำงานบ้านนะครับในบ้านในประเทศไทยเราเองก็ประมาณร่วม300,000 กว่าคนนะครับ กระทรวงแรงงานก็ต้องมีส่วนสำคัญในการมีเรื่องของพนักงานตรวจแรงงานต้องเรื่องของการแจ้งเข้าแจ้งออกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็การตรวจ ละเอียดคือ พื้นฐานหลักสำคัญก็คือการคุ้มครองนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเราจะสร้างเศรษฐกิจเราจะพัฒนาคุณภาพชีวิตได้เนี่ย การคุ้มครองแรงงานที่ทำงานบ้านนี่ก็มีส่วนสำคัญ
ทีนี้ไปฟังทางตัวแทนของคนทำงานบ้านเนี่ยทั้งชาวไทยชาวต่างชาติกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยนะครับเขาก็สะท้อนความหวังออกมาว่าอยากจะให้รัฐบาลไทยผลักดันแรงงานทำงานบ้านให้ได้เข้าถึงการรักษาพยาบาล กรณีที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยขึ้นมาเพราะว่าที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเขาก็ต้องควักเนื้อจ่ายเองนะรวมถึงอยากจะให้ปรับเปลี่ยนระเบียบให้เขาสามารถเข้าสู่ระบบประกันสังคมได้ให้เขาเป็นผู้ประกันตนได้นะครับสำหรับกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบที่ตอนนี้อยู่ระหว่างนำเสนอที่ประชุมครม.พิจารณาก็จะมีอย่างเช่นกฎกระทรวงแรงงานฉบับที่ 14 พ.ศ. 2555 ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองลูกจ้างทำงานบ้าน นอกจากนี้ก็มีพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 กฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกร พ.ศ. 2557 นะครับก็จะมีการพิจารณาเพิ่มความคุ้มครองเรื่องวันหยุดวันลาชั่วโมงการทำงานและอื่นๆให้ทันสมัยมากขึ้นครับ